นวัตกรรมการดีท็อกซ์เส้นผมและหนังศีรษะ ป้องกันการขาดและหลุดร่วง บำรุงลึกถึงรากผม คัดสรรพิเศษเพื่อสุขภาพเส้นผมและหนังศีรษะ ด้วยนวัตกรรม ไมเซลล่า คลีนเซอร์ ที่ช่วยทำความสะอาดอย่างล้ำลึกและอ่อนโยน ด้วยสารสกัดจากแอปเปิลเขียว น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก พร้อมคุณค่าแห่งการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ ให้แลดูแข็งแรง ดำสลวย เงางาม ด้วยสารสกัดมะรุม สารสกัดมะคำดีควาย วิตามิน B5 และวิตามิน E ไม่มีซิลิโคน ไม่มีพาราเบน ไม่มี SLS ผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากสถาบันเดิมสแกนเอเชีย Monicé Hair Shampoo และ Monicé Hair Conditioner นวัตกรรมการดีท็อกซ์เส้นผมและหนังศีรษะ ป้องกันการขาดและหลุดร่วง บำรุงลึกถึงรากผม Monicé Hair Shampoo และ Monicé Hair Conditioner ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะ ให้คุณได้สัมผัสความสบาย ฟองนุ่ม พร้อมมอบคุณค่าการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ ให้แข็งแรง มีสุขภาพดี เพิ่มความมั่นใจให้คุณในทุกๆวัน Holy Herb ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน